เพื่อนๆ ที่รักครับ เราคงไม่ปฏิเสธกันนะครับว่าคนไทยเนี่ยแทบจะ 100% ต้องแปรงฟัน ทุกครอบครัวครับต้องแปรงฟันเพื่อสุขอนามัยในช่องปาก ถ้าไม่ดูแลสุขอนามัยในช่องปากแต่เนิ่นๆ เวลามีปัญหาขึ้นมาการรักษาพยาบาลหลายตังค์นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอนามัยในช่องปากเกี่ยวกับเรื่องทันตะเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากทีเดียว ดังนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วมันจะแก้ไขเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วก็ลำบากด้วย ขอแนะนำยาสีฟันอีกหนึ่งชนิดที่ลุงเปี๊ยกใช้แล้วได้ผลดีมาก นั่นก็คือไลออนมอร์ เป็นยาสีฟันที่มีสารสกัดในเรื่องราวเกี่ยวกับอนามัยในช่องปากยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ยังผสมน้ำยาบ้วนปาก ทำให้กลิ่นปากนี่สะอาดตั้งแต่ครั้งแรกในการแปรงเลยทีเดียว ปัญหาที่ท่านเคยมีเช่น เหงือกบวม เหงือกอักเสบ ปวดฟัน เสียวรากฟันนะฮะ ฟันมันรู้สึกโยกคลอน อะไรแนวเนี้ย แล้วต้องไปกินยาแก้อักเสบที่มีอานุภาพแรงมาก ลุงเปี๊ยกเคยกินแล้วมันลงไปทำลายไต แต่สำหรับไลออนมอร์ตัวนี้ เวลาท่านใช้ไปแล้ว อาการดังกล่าวที่เกิดขึ้น หายเป็นปลิดทิ้งครับ ก็อยากจะแนะนำท่านลองดู เพียงครั้งแรกจะรู้ว่ากลิ่นปากสะอาด และพอใช้ไปประมาณสัก 1 อาทิตย์ จะรู้ว่าอนามัยในช่องปากดียอดเยี่ยม และไม่ปวดฟัน เหงือกไม่บวม ไม่อักเสบ นี่ลุงเปี๊ยกใช้มา 9 เดือนแล้ว ไม่ได้กินยาแก้อักเสบเลย และอนามัยในช่องปากดียอดเยี่ยมมาก ขอแนะนำครับ ถ้าเป็นสมาชิกซื้อในราคาเพียง 199 บาทต่อ 1 หลอด ใช้เกิน 6 เดือน และถ้าเกิดจะซื้อราคาปลีก ทดสอบดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ก็ราคา 399 บาท ดังนั้นท่านใดที่เป็นสมาชิกและคิดจะบอกต่อขายกับใครก็ได้ที่คุณรัก คุณจะได้กำไรหลอดละ 200 บาททันที วันหนึ่งถ้าคุณบอกกล่าวขายต่อได้วันละ 10 หลอด คุณจะมีกำไรวันละ 2,000 เดือนละ 60,000 นี่ก็คือยิ่งแปรงยิ่งได้เงิน แล้วก็สุขอนามัยในช่องปากดียอดเยี่ยม นั่นก็คือฟันแข็งแรง เหงือกไม่บวม ไม่อักเสบ และได้เงินด้วย สุดยอดกับยาสีฟันของไลออนมอร์ครับ